สบายด
สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาสองนาลานอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะที่ช่องสาวบุปผา
แม่น
Channel เด้อพี่น้อง
แม่น
อ่าช่องสาวบุปผา Channel เฮาก็บ่ได้ลงคลิปเฮิงเติบเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าอาการป่วยสาวบุปผากำเริบเนาะแล้วก็แบบเฮ็ดสองช่องบ่ไหวเนาะพี่น้องก็เลยแบบ ลงแต่ช่องนั้นเนาะลงแต่ช่องเก่าเนาะลงแต่ช่องสองสาวลาวเชโนเนาะก็เลยบ่ได้ค่อยลงคลิปช่องนี้เนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ พี เอฟ ซี ก็อย่าลืมเราเด้อในช่องนี้เนาะ <laughs> และก่อนอื่นเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของพวกเราเนาะก็อย่าลืมกด Subscribe เนาะแล้วก็อ่าช่วยรับชมโฆษณาให้พวกเราด้วยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะทีมงานสาวบุปผา Channel มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะเพื่อมีรายได้มาเพื่อປິ່นปัวตนเองเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องก็มี พี เอฟ ซี เนาะทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้ฝากเครื่องมาให้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยสาวบุปผาก็ไปเอาเครื่องเนาะเมื่อวานนี้ตอนแลงเนาะพี่น้องเนาะก็ <coughs> เพิ่นฝากเครื่องมาให้แก๊สหนึ่งเนาะแก๊สแก๊สหนึ่งสาวบุปผาก็ไปเอากับน้องเมฆเนาะขี่ล้อไปเอาพี่น้องฝนก็ตกพี่น้องเมื่อวานนี้เนาะพากันขี่ล้อไปเอาแล้วก็ฝนก็หยิบมานำทางพี่น้องก็เครื่องเราก็ได้ทุกเดือนเนาะพี่น้องเนาะของฝากจากพี
แม่น
เอฟ ซี ไทยเนาะพี่น้องเนาะซึ่งอาจอ่าบางเดือนเราอาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปลงเนาะแต่บางเดือนเราก็ได้รีวิวลงไปเนาะได้รีวิวลงไปบางเทื่อก็ช่องอ่าช่องสาวลาวแหน่ช่องสาวบุปผา Channel แหน่เนาะพี่น้องเนาะก็ พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยพี่น้องเนาะใจดีมากๆเลยเนาะก่อนอื่นสาวบุปผาก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อที่ พี เอฟ ซี เพิ่นแบบว่าฝากเครื่องมาให้ซึ่งมื้อนี้เราก็บ่ได้รีวิวเนาะพี่น้องเนาะเราสิมาเล่าให้พี่น้องฟังซื่อๆเนาะ
แม่น
<laughs> แล้วก็สิขึ้นรูปให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเราได้หยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะก็เมื่อวานนี้เราแกะกล่องไปก็มีอ่าขนมเนาะขนมแล้วก็นมแล้วก็ป่องปลาแล้วก็แนวส่งหั้นนะอิหยังเน็ตวิต้าบ่แนวส่งที่เป็นข้าวหั้นนะพี่น้องเนาะแล้วก็มีขนมนำเนาะเดี๋ยวสาวบุปผาจะขึ้นไว้ให้เนาะแต่บางบางอย่างซุมเราก็ได้กินไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
<laughs> บางอย่างเราก็ได้กินไปแล้วพี่น้องเนาะสิได้ลงแต่บางสิ่งที่มันยังยังอยู่เนาะ <laughs> ยังน้องเมฆกับสาวบุปผาลักกินไปหลายเติบแล้วพี่น้องแล้วก็ได้เอาไปให้แม่อยู่นานำเนาะเพราะว่าเพิ่นอ่าเฮ็ดเวียกหั้นนะพี่น้องเนาะก็อยากให้เพิ่นกินแบบว่ามีแรงเฮ็ดเวียกเนาะมีอันนั้นนำแหน่พี่น้องมีป่องปลาเนาะป่องปลาจักป่องเม็ด
แม่น ประมาณ
หกเจ็ดป่องบ่แม่นบ่
ประมาณ
หก
ห้าปล่องหกปล่อง
ห้าหกป่องเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้แหละสาวบุปผาก็บ่จื่อซ้ำรูปก็บ่ได้ถ่ายใส่ซ้ำยังเหลือแต่นมเนาะเดี๋ยวสาวบุปผาสิถ่ายรูปขึ้นไปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่ง พี เอฟ ซี เพิ่นก็เนาะใจดีมากๆเลยพี่น้อง พี เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะซึ่งคลิปนี้สาวบุปผาก็บ่ได้มาอวยแต่อย่างใดเนาะพี่น้องเนาะสาวบุปผาก็อยากมาแบบว่ามาเล่าอ่าความประทับใจหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะของสาวบุปผาและอ่าน้องเมฆแล้วก็ครอบครัวเนาะที่แบบว่าได้รับความช่วยเหลือจากอ่าผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะซึ่งตั้งแต่สาวบุปผาตั้งแต่สาวสุกพู้นแหละพี่น้องเนาะตั้งแต่สาวสุกเพิ่นแบบ มาให้ความช่วยเหลือมาถ่ายคลิปลงช่องของเพิ่นแหละเนาะแล้วก็อ่าให้สาวบุเฮ็ดให้สาวบุปผาเป็นอ่าที่รู้จักเนาะในอ่าโลกโซเชียลหั้นนะพี่น้องเนาะก็เลยแบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีหั้นแหละทางฝั่งไทยเพิ่นก็แบบว่าช่วยเหลือมาตลอดตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะจุดนี้สาวบุปผาก็อ่ารู้สึกประทับใจหลายเนาะพี่น้องเนาะที่แบบว่าอ่าคนไทยหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะถึงแม้นแบบว่าเราก็บ่แม่นคนไทยบ่แม่นคนชาติเดียวเพิ่นกับเพิ่นแต่เพิ่นก็แบบว่ามีน้ำใจเนาะข้ามฟากของมาหาเราเนาะพี่น้องเนาะถึงว่าสิบ่แม่นคนอ่าบ้านเดียวกันแต่เพิ่นก็แบบว่ามีความเมตตาหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะอยากช่วยเหลือเราหั้นนะก็เลยแบบว่ารู้สึกประทับใจมากๆเลยเนาะและอ่าเพิ่นก็บ่ได้ช่วยเหลือแต่สาวบุปผานะพี่น้องเนาะแล้วก็เห็นยูทูบเบอร์หลายๆท่านที่เพิ่นได้ลงคลิปลงเนาะก็แบบว่าคนไทยเพิ่นก็ช่วยคนลาวแรงงานลาวหรือว่าบ่ว่าจะเป็นอ่าแรงงานพม่าแรงงานเมียนมาอิหยังเพิ่นก็ช่วยเนาะเพิ่นก็บ่ได้ช่วยแต่คนลาวพี่น้องเนาะจุดนี้อะเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเฮ็ดให้สาวบุปผาแบบว่าอ่ามีความประทับใจในคนไทยเนาะแบบว่าเพิ่นแบบเป็นคนแบบมีน้ำใจหั้นนะเนาะน้องเมฆเนาะ
แม่น
เป็นคนแบบว่ามีความเมตตาหั้นนะเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นอ่าชาติใดๆเพิ่นก็แบบว่าช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนาะก็เลยเฮ็ดให้แบบสาวบุปผาก็เลยอ่าอยากเฮ็ดคลิปอ่ามาเผยแพร่มาบอกต่อเนาะความรู้สึกดีๆของสาวบุปผาต่อประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะสาวบุปผาก็เลยมาเฮ็ดคลิปบ่ว่าจะเป็นคลิป reaction เกี่ยวกับประเทศไทย reaction เกี่ยวกับถนนหนทาง reaction เกี่ยวกับอ่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆหรือว่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับประเทศไทยเนาะก็เลยเฮ็ดให้สาวบุปผาแบบอยากมานำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประเทศเพิ่นให้อ่าคนลาวหรือว่าคนหลายๆประเทศได้รับรู้ก็แม่นอยู่เนาะพี่น้องบางท่านอาจจะว่าอวยเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราได้รับหั้นนะพี่น้องเนาะมันก็สมควรที่เราจะออกมาอวยเนาะเราจะออกมาญ้องยอสิ่งที่เพิ่นมอบให้เราเนาะพี่น้องเนาะซึ่งนอกจากเครื่องของที่เพิ่นฝากมาให้เนาะก็เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้นำเนาะพี่น้องเนาะเดือนนี้เนาะแต่แต่ละเดือนที่ผ่านมานะเพิ่นก็ฝากมาให้คือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอ่าสาวบุปผาก็อาจจะบ่ได้ลงอ่าคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นในทุกๆคลิปเนาะพี่น้องเนาะในทุกๆครั้งเนาะแต่เดือนนี้สาวบุปผาก็ เลยอยากมาแบบว่า ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นถึงอ่าความแบบว่า มีน้ำใจความเมตตาของคนไทยเนาะที่มีต่อครอบครัวของพวกเราเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเดือนนี้เพิ่นก็ได้ฝากมาให้ อ่าฝากเงินมาให้เป็นจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อย บาทเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเราก็ได้เอาเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่เลยเนาะ เงินเราห้าพันหนึ่งร้อยบาทพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะที่แบบว่าช่วยเหลือเราตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่สาวบุปผาได้เว้าไปเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็แบบว่า ช่วยเหลือเราบ่ว่าจะเป็นทางด้านการ ทำ YouTube ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ซื้อแบบว่าทั้งโทรศัพท์มาให้เราเนาะพี่น้องตามที่สาวบุปผาได้เคยได้ลงคลิปไปนั่นแหละเนาะเพิ่นก็ได้มาช่วยเหลือทางด้านอุปกรณ์ มาสร้างอาชีพมาสร้างช่องให้เราเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าบ่มีเพิ่นที่ว่า ยื่นมือเข้ามาช่วยในการอ่าทำ YouTube ในการซื้อโทรศัพท์ให้เราเราก็บ่สามารถที่จะมาเฮ็ด YouTube ได้เนาะพี่น้องเนาะด้วยอ่า กำลัง เงินทางครอบครัวสาวบุปผาก็คือสิบ่มีเงินพอที่จะซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาเฮ็ด YouTube ได้เนาะพี่น้องเนาะ แบบว่า คือแบบว่าโทรศัพท์สาวบุปผาเพตอนนั้นก็เพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะพี่น้องเนาะแบบว่ายามที่เราแบบได้รับอุปสรรคอิหยังเพิ่นก็แบบว่ามาแบบ ยื่นมือเข้ามาช่วยตลอดนะพี่น้องเนาะสาวบุปผาก็เลยแบบว่าซึ้งใจมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุปผาก็บ่เคยลืมบุญคุณเนาะตั้งแต่มื้อที่อ่าเพิ่นช่วยมาตั้งแต่ช่องของสาวสุขจนมาฮอดปัจจุบันนี้สาวบุปผาก็บ่เคยลืมบุญลืมคุณเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุปผาก็ นึกถึงเพิ่นตลอดเนาะถ้าว่าบ่มีเพิ่นมาช่วยสาวบุปผาในตอนนั้นก็คือสิบ่มีสาวบุปผามาฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็แบบว่าก็อยู่ในใจตลอดเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่เพิ่นช่วยเหลือมาก็ยังแบบว่าประทับใจใน ตัวสาวบุปผาและครอบครัวตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะบ่เคยลืลืม อ่าแม้แต่สักครั้งเดียวเนาะพี่น้องเนาะบุญคุณที่เพิ่นได้มอบให้เนาะ อ่าความช่วยเหลือที่เพิ่นได้มอบให้ครอบครัวของพวกเราเนาะพี่น้องเนาะ และสิ่งที่เพิ่นช่วยเหลือเราหลายหลายอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ได้ขอหยังหลายนำสาวบุปผาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นขอให้สาวบุปผาแบบว่า เพียงแต่ว่าทำบุญ ทุกๆเดือนเนาะทุกๆวันพระเพิ่นให้แบบว่าอยากให้สาวบุปผาเฮ็ดบุญหั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นขอเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ได้หวังอิหยังตอบแทนนอกจากเท่านี้พี่น้องสาวบุปผาก็แบบว่า รู้สึกแบบโอ๊ยประทับใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ ในความมีน้ำใจของเพิ่นหั้นนะพี่น้องเนาะสาวบุปผาและครอบครัวแบบว่าประทับใจแรงเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแบบ อยากมาบอกอยากมาเล่า ความประทับใจจุดจุดนี้ให้ อ่า พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้ได้รับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเงินนี้เนาะ ซึ่งเงินที่เพิ่น อ่า ฝากมาให้นี้เนาะ สาวบุปผาก็จะเก็บไว้เพื่อ อ่า ປິ່นปัวตนเองเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อ ซื้อยากินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ซื้อยาต่างต่างหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวบุปผาก็ยังใช้ยาล้างตาแล้วก็ยาทาคันหั้นนะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีไปโรงพยาบาลแหน่เนาะ เวลาอาการกำเริบแล้วสาวบุปผาก็ต้องได้ไปคลินิกไปโรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าช่วงใดที่แบบว่ามันไคแหน่สาวบุปผาก็อดไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็เราก็บ่ค่อยแบบว่ามีเงินหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคันเราพออยู่ได้เราก็อยู่ไป ถ้าว่าอาการมันกำเริบอีหลีจั่งได้ไปโรงพยาบาลเนาะ แล้วก็ได้กินแบบว่า ยา แบบว่าได้ ได้กินยาพื้นเมืองประคองไปนำเนาะ แล้วก็มี พี เอฟ ซี เพิ่นก็ได้ฝาก ฝากยา อ่า แก้แพ้มาให้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวบุปผาก็ยังกินบ่ได้เนื่องจากว่าอาการกระเพาะมันกำเริบเนาะ แต่ถ้าว่าอาการมันดีขึ้นเนาะ สาวบุปผาก็สิกินยา แล้วก็ถ้าอาการมันดีขึ้นอีกเนาะ สาวบุปผาก็สิ ถ้าอาการเจ็บท้องมันดีขึ้นหั้นนะ สาวบุปผาก็สิไปกินยาไปต่อยาอีกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนี้อาการสาวบุปผาก็ยังแบบน่าเป็นห่วงเนาะพี่น้อง เพราะว่ามัน มันเจ็บกระเพาะเนาะ แล้วก็ขออภัยหลายหลายเด้อพี่น้องเนาะ แบบว่าเลือดสาวบุปผาหั้นนะพี่น้อง มัน มันออก มันร่วงเลยเนาะ มัน มันบ่หยุดเลย มันเป็น มันเป็นลิ้นบ่เอื้อน มันเป็นเลือดไหลบ่หยุดเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่าสาวบุปผายังกินยาบ่ได้เนาะ ก็เลยได้แต่กินยาพื้นเมืองไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเจ็บกระเพาะเนาะพี่น้อง สาวบุปผาน่ะเป็นโรคกระเพาะแรงเนาะ ถ้าว่ากระเพาะขึ้นแล้วมันจะกินยาบ่ได้เนาะ ถ้าว่าไคแหน่นี่สาวบุปผาก็สิได้ไปคลินิกเนาะ เงินนี้ก็จะเก็บเอาไว้ อ่า ไปโรงหมอเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายหลายเด้อที่เพิ่นมีความเมตตาเนาะ สาวบุปผาและครอบครัว ส่งทั้งเงินมาให้แล้วก็ส่งทั้งข้าวของ ของอยู่ของกินเนาะพี่น้องเนาะ มาให้สาวบุปผาและครอบครัวเนาะ ซึ่ง อ่า สิ่งสิ่งนี้เนาะ สาวบุปผาและครอบครัวก็บ่ได้เคย บ่เคยได้รับมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยแบบว่าเป็นสิ่งที่รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็ประทับใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ ที่แบบว่า แบบว่าเพิ่นแบบ เพิ่นแบบเมตตาเราหั้นนะพี่น้องเนาะ แบบว่าเราก็บ่เคยได้รับความช่วยเหลือแบบนี้หั้นนะพี่น้อง ขออภัยหลายหลายเนาะพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่สาวบุปผาป่วยมาเนาะ ก็มีแต่ สาวสุขหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะที่สาวสุข บ่าวต้า แล้วก็เพื่อนๆเนาะที่เพิ่นเข้ามาเยี่ยมมายามแล้วก็ได้ถ่ายคลิปสาวบุปผาลงเนาะแล้วก็เลยเฮ็ดให้สาวบุปผาได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยตลอดมาเนาะ สาวบุปผาก็แบบว่าบ่เคยได้รับสิ่งเหล่านี้หั้นนะพี่น้องมันก็เลยแบบว่า ประทับใจแล้วก็ตื้นตันใจมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะที่แบบว่าเพิ่นแบบเมตตาครอบครัวของพวกเราหั้นนะพี่น้อง เมตตาตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ และสุดท้ายนี้เนาะสาวบุปผาและอ่าน้องเมฆและครอบครัวก็ขอขอบพระคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย ที่อ่าเพิ่นมาช่วยเหลือสาวบุปผาและครอบครัวตลอดมาเนาะขอขอบพระคุณหลายๆขอขอบพระคุณมากๆขอขอบพระคุณจากใจจริงเนาะ ซึ่งความเมตตานี้สาวบุปผาก็คิดว่าคงจะหาบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะที่แบบว่าจะมีอ่าไผที่จะมาเมตตาเราขนาดนี้หั้นนะเนาะพี่น้องเนาะสาวบุปผาก็ซึ้งใจหลายเนาะพี่น้องเนาะสาวบุปผาและทางครอบครัวก็รู้สึกแบบขอบคุณมากๆเลย แล้วก็สาวบุปผาและครอบครัวก็บ่มีหยังที่จะตอบแทนเพิ่นเนาะก็มีเพียงคำอวยพรเนาะสาวบุปผาและครอบครัวก็ขออวยพรให้เพิ่นและครอบครัวเนาะมีแต่ความสุขกายสุขใจเนาะ ขอให้เจริญในหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จทุกประการเนาะ แล้วก็ไปไสมาไสก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเนาะมีความสุขตลอดปีและตลอดไปด้วยเถิดเนาะสาธุสำหรับคลิปนี้เนาะเราก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะสาวบุปผาและน้องเมฆก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อพี่น้อง ขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมแต่ต้นจนจบคลิปและบ่ข้ามโฆษณา และสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะและขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี